หนูไม่พร้อมที่จะจากบ้านหลังนี้ไปเลยค่ะ ทั้งหมดกำลังจะเหลือเพียงแค่ความทรงจำ ถึงแม้ว่าหนูจะเศร้าขนาดไหน แต่หนูก็เป็นห่วงยาย ตอนนี้ยายของหนูป่วย เรากำลังจะย้ายกลับไปดูแลยายค่ะ
Mek, hari ni darah tinggi sikit, Mek nah.
Assalamualaikum.
Lah, baru sapa?
Oh.
Lamo dok jumpa. อยู่หาดใหญ่อะตอนนี้
ใช่ ฉันทำงานอยู่หาดใหญ่ เนี่ยฉันตัดสินใจจะกลับมาอยู่
ยาย
แกไม่ค่อยพูด เงียบ สงสารแก เมื่อกี้ความดันก็สูงอยู่
ขึ้นใช่ไหม ฉันว่าฉันจะพาลูกฉันกลับมาเรียนที่นี่ด้วย
ดีแล้ว
Piyo ni?
Lah, Mek, tok ceh no anok Mek ni.
แม่ หนูเมารถ หนูรู้สึกไม่ดี หนูขอออกไปเดินเล่นด้านนอกได้ไหม ใครอยู่นั่นน่ะ
Ha, siap pok te. Yo nampak pok kito roh.
Mu kecek ngayo lah, ku tok panas ye. ฉันพูดได้ sikit-sikit ทองแดงนี่ พวกเธอแอบดูฉันเหรอ
Dok li, dok li.
Puok kito มาไล่ปู ปูก็เจอเธอ แล้วมาวิ่งเร็วในเรือ สะเพหมดนี่ <laughs> ตลกจังเลย
เธอมาจากที่ไหนเหรอ
ใช่ ใช่ พวกเราไม่เคยเห็นเธอเลย เราชื่อลิน มาจากหาดใหญ่ มาอยู่กับยายบ้านหลังนู้น
Oh, หาดใหญ่ ku beso gi.
Bilo?
Ko ku duk ป.1 mulo eh. Mano ku tok biaso nampak mu gi.
Eh, pade, pade, malu dio tu eh. Ah, เราให้
มันคืออะไรเหรอ
เกาลัดของดีจากเมืองหาดใหญ่ไง
อ๋อ
<laughs>
เปิดยังไงเหรอ
ทำแบบนี้ กัด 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 อ่ะ แล้วก็กินเนื้อด้านในมันนะ
Sedap sungguh weh. อร่อยแบบไม่เหมือนกันเลย
ตลกพวกเธอจังเลย
Mimi, deh, ayoh beli sutong deh.
Oh, ayoh, sutong banyok ni. Eh, Kak Ye, Kak Ye. Nak wak gapo ini sutong? นี่ นี่ ลิน เธอเคยมา Ketupat sotong dak?
อะไรเหรอ Tupak sotong?
เธอรู้ไหม ทั้งหมดนี้มาจากที่นี่แหละ อย่างปลาหมึกก็ได้จากทะเลหน้าบ้าน
ใช่ใช่กะทิก็มาจากมะพร้าวหลังบ้านนี่แหละ
น้ำตาลแว่นก็ได้จากต้นตาลข้างๆหมู่บ้านของเรา
หวานมาก เอ๊ะ กลิ่นแบบนี้ รสชาติแบบนี้ เหมือนเคยกินมาก่อนเลย จริงสิ ตอนเด็กๆ คุณยายน่าจะเคยทำให้เรากินแน่ๆเลย แต่ตอนนั้นเราก็คงเด็กมากๆ จึงจำได้ลางๆ แต่พอได้กินอีกครั้ง ความทรงจำก็เริ่มกลับมา จริงสิ คุณน้าคะ หนูขอเอาตุปะสุตงถ้วยนี้กลับบ้านได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ แม่ตุปะสุตงเอาให้ยายกิน ยาย ยายจำหนูได้ไหม ยายเคยทำตุปะสุตงให้หนูกินตอนเด็กๆไง